มาดูกันที่อีกหนึ่งเรื่องกันบ้างครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเวลาที่เรามีคดีความต่างๆหลายคนกังวลใจเวลาที่ขึ้นโรงขึ้นศาลใช่ไหม
อาจจะเกิดเหตุบางอย่างที่เราไม่คาดคิดอ่า
ใช่แล้วบางคนก็กลัวกันเพื่อลดความเหลื่อมล้ำในเรื่องของสังคมนะครับล่าสุดเรื่องนี้ต้องนำมาบอกคุณผู้ชมกันทางด้านของกระทรวงยุติธรรมร่วมกับสภาทนายความครับในพระบรมราชูปถัมภ์ลงนาม เอ็ม โอ ยู บูรณาการเรื่องของความยุติธรรมให้ทั่วถึงลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็สร้างความเท่าเทียมให้เกิดขึ้นในสังคมนั่นเองครับโดยเรื่องนี้พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะนายกพิเศษแห่งสภาทนายความท่านเป็นประธานและเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู เรื่องของการอำนวยความยุติธรรมเพื่อลดความเหลื่อมล้ำสร้างสังคมเท่าเทียมระหว่างกองทุนยุติธรรมสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรมกับสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ
ค่ะโดยในครั้งนี้นะคะมีนายพงศวาสนีละโยธินปลัดกระทรวงยุติธรรมนะคะดรวิเชียรชุบไทยสงฆ์ค่ะนายกสภาทนายความค่ะนายไตรยฤทธิ์เตมหิวงศ์นะคะรองปลัดกระทรวงยุติธรรมค่ะดรวิรันพัฒน์เวทาวรินทร์นะคะอุปนายกฝ่ายวิชาการสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะได้เป็นผู้ลงนามในบันทึกข้อตกลงนะคะพร้อมทั้งผู้บริหารกระทรวงยุติธรรมผู้บริหารสภาทนายความสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศสภาทนายความประจำจังหวัดทุกแห่งค่ะเข้าร่วมเป็นเกียรติในงานในครั้งนี้นะคะและผ่านระบบประชุมทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ด้วยค่ะ
สำหรับการลงนามความร่วมมือดังกล่าวครับก็เพื่อให้เกิดการบูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมเพื่อลดความเหลื่อมล้ำแก่ประชาชนให้สามารถเข้าถึงความช่วยเหลือทางด้านของกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมได้โดยง่ายสะดวกรวดเร็วเสมอภาคและเป็นธรรมซึ่งการลงนามความร่วมมือบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในครั้งนี้ครับถือว่าเป็นจุดแข็งของทั้งสองฝ่ายนำมาบูรณาการร่วมกันเพื่อให้เป็นกลไกในการประสานความร่วมมือมีการกำหนดหลักการครับรวมถึงแนวทางการพัฒนาในทุกมิติโดยคาดหวังว่าจะสามารถขับเคลื่อนให้งานนี้ให้ความช่วยเหลือทางด้านกฎหมายและก็ความยุติธรรมแก่ประชาชนที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นพร้อมทั้งยังเป็นการยกระดับการดำเนินงานนะครับให้เอื้อต่อการดูแลประชาชนในระดับพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดส่งทนายความอาสาเข้าไปนั่งให้คำปรึกษากับพี่น้องประชาชนณศูนย์ยุติธรรมชุมชนเพื่ออำนวยความสะดวกและก็เข้าถึงความยุติธรรมได้อย่างทั่วถึงครับ
ค่ะโดยได้กำหนดแนวทางในการพัฒนาระบบทนายความของกองทุนยุติธรรมในห้าประเด็นหลักนะคะ
อืม
ก็ซึ่งได้ก็ได้แก่หนึ่งนะคะการบูรณาการความร่วมมือ ด้านการให้ความช่วยเหลือประชาชนในการดำเนินคดีค่ะ สอง ค่ะ การกำหนดบัญชีทนายความของกองทุนยุติธรรมค่ะ สาม มีการบูรณาการความเชื่อมโยงข้อมูลด้านเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ สี่ ค่ะ การจัดอบรมพัฒนาศักยภาพในการให้ความรู้ทางกฎหมายให้แก่ทนายความค่ะ และ ห้า นะคะ การบูรณาการด้านการประชาสัมพันธ์เชิงรุกนั่นเองค่ะ
โดยในโอกาสนี้ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ได้มีการมอบนโยบายด้านการอำนวยความยุติธรรมใจความสำคัญนั่นก็คือเรื่องของที่ผ่านมาเนี่ยสำนักงานกองทุนยุติธรรมมีบทบาทสำคัญในการให้ความช่วยเหลือประชาชนในการดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติกองทุนยุติธรรม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินคดีอาทิเช่นการขอค่าจ้างทนายความค่าที่ปรึกษาหรือผู้ช่วยทางกฎหมายในการดำเนินคดีหรือผู้เชี่ยวชาญด้านค่าฤชาธรรมเนียมค่าตรวจพิสูจน์ค่าใช้จ่ายต่างๆในการจัดเตรียมเอกสารเป็นต้นนะครับโดยให้ความสำคัญกับเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมของประชาชนให้สะดวกด้วยค่าใช้จ่ายที่น้อยที่สุดโดยมีบุคลากรเช่นทนายอาสาที่จะเข้าไปทำหน้าที่ในการให้ความช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายจากสภาทนายความครับตามบทบาทหน้าที่ภายใต้พระราชบัญญัติทนายความนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นผู้อำนวยความสะดวกและก็ให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนที่กำลังประสบความเดือดร้อนไม่ได้รับความเป็นธรรมให้สามารถเข้าถึงความยุติธรรมได้โดยสะดวกรวดเร็วการร่วมลงนามในบันทึกความร่วมมือในครั้งนี้ครับสะท้อนถึงความร่วมมือของทั้งสององค์กรแล้วก็เป็นการตอกย้ำความสัมพันธ์นะฮะความสำคัญเรื่องของทนายความที่เป็นผู้พิทักษ์ประชาชนรวมถึงการทำงานช่วยเหลือประชาชนให้สามารถเข้าถึงเรื่องของกระบวนการยุติธรรมได้อย่างทั่วถึงและมีมาตรฐานเดียวกันครับ
ใช่ค่ะ ก็จึงจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ต้องมีการพัฒนาระบบงาน หรือระเบียบหลักเกณฑ์ให้ทันสมัย พร้อมทั้งพัฒนาระบบทนายความของกองทุนยุติธรรม ให้สามารถขับเคลื่อนได้อย่างเป็นรูปธรรม และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ และท่านก็ยังได้บอกอีกนะคะว่าสุดท้ายนี้เนี่ยก็ชื่นชมทุกท่านเลยค่ะที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละจริงใจ
อืม
และยืนหยัดเคียงข้างประชาชน เพื่ออำนวยความยุติธรรม ลดความเหลื่อมล้ำ และสร้างสังคมเท่าเทียมในประเทศไทยนั่นเองค่ะ
นี่นะครับต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากๆเลยอย่างที่บอกว่าบางคนก็มีคดีความกันก็ไม่มีเงินจะไปจ้างทนายก็จะมีท่นายอาสาเข้ามาช่วยดูแลพี่น้องประชาชนในกรณีที่มีเรื่องเดือดร้อนหรือว่ามีปัญหาต่างๆนะครับจากกระทรวงยุติธรรมร่วมกับสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์นั่นเองครับเป็นเรื่องที่สร้างประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมมากเลยทีเดียว
สำคัญนะ ใช